โอเคห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาฝึกการพูดภาษาไทยครับให้ถูกต้องนะครับชัดถ้อยชัดคำกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับ หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
อีกรอบนึงเอาแบบเร็วๆ
อีกอีกรอบหนึ่งครับเร็วขึ้นนะครับผม
ขอเร็วๆกว่านี้
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา มีหูหมาไม่ใช่แล้วเอาใหม่นะนะเอาใหม่นะอีกทีอีกทีนะ เร็วอันนี้เร็วอันนี้จะเร็วขึ้นนะครับผม หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู มีหาหมาไม่ใช่ มีหมาหาเห็นหมูหันหูดี เย้ นี่ครับผมฝากทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ